มาก้มกราบคุณพ่อคุณแม่นี่เราได้ได้คุยเบื้องต้น
ก็ เอ่อตรงที่เกิดเหตุก็เจอคุณติ๊ก
อ่าว่ายังไงบ้าง
เขาก็มาบอกว่าเออขอโทษคุณพ่อเขาเขาเป็นคนขับเองเขาว่างั้นเขาก็มากราบขอโทษนะครับแล้วก็เขาก็พูดตอนนั้นว่าเดี๋ยวเขาจะ
อืม
แสดงความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะเขาก็พูดตอนนั้นไงฮะอ่าแล้วก็ก็คุยกันแค่นั้นยังไม่ได้คุยกัน
หลังจากนั้นเขาไปตรวจร่างกายใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
หลังจากนั้นคือเขาก็บอกว่าไปตรวจร่างกายตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะคุณพ่อ
เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจเจ้าของพื้นที่เขาก็บอกว่าเชิญมาที่สน
อืม
อ่าแล้วก็แยกกันมาแล้วผมก็เข้ามา
ค่ะพอพ่อมาถึงสอนอแล้วไม่เจอคุณพ่อกังวลไหมจ๊ะ
ก็ยังนะยัง พอดี
ยังไม่เจอ
เขาเขาไม่สบายก็มีญาติอยู่ญาติญาติเขาก็มาอยู่น้องสาวนะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าเขาตอนที่ชนอ่ะตัวเองตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเขาก็เลยต้องไปเช็ค อาการที่โรงพยาบาล
จากที่คุณพ่อคุยกับพี่ติ๊กตอนที่เกิดเหตุนะคะเราได้กลิ่นแอลกอฮอล์หรือเรากังวลอะไรเรื่องแอลกอฮอล์ไหม
เออตอนนั้นมีเวลาคุยมันก็อยู่กับหลายคนเนี่ยอ่าอยู่กับหลายคนมันก็มีมีมีกลิ่นบ้างนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามากลิ่นมาจากใคร
อืม
อ่า
มีกินบ้าง
เวลาเราไม่ได้คุยสองคนมันก็จะมี จับตัวบงบงกลมอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วกังวลไหมว่าถ้าเกิด เมาแล้วขับแล้วจะอะไรยังไงเพราะเหมือนตอนนี้พี่ติ๊กก็ยังไม่เข้ามาที่สอนอเลยคุณพ่อ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมผมยังไม่ได้คุยตำรวจเลยตั้งแต่มาผมก็ตอนนี้กังวลเรื่องลูกคนเล็กมากกว่าเพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่เข้าไปเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยทางหมอเนี่ยบอกว่า เขาก็บอกตรงนะเขาบอกว่าโอกาสอาจจะไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยวุ่นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะวันนี้ได้ได้ได้คุยกับฝั่งคุณติ๊กยังครับวันนี้เช้านี้ฮะ
ยังครับ ก็มีคุยเมื่อเช้าแหละที่เขามาขอโทษขอโพยนะ
เมื่อคืนเมื่อคืนลูกทั้งสามไปไปขับไปไหนยังไงคุณพ่อพอทราบไหม
เออไปซื้อของแถวบ้านครับ
คือออกจากบ้านไปไม่ไกลเลย
ไม่ไกลครับอยู่แถวบ้าน
คือก็คือขับผ่านเส้นนั้นเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ อยู่ใกล้ๆบ้าน
โอเคนะ
เบื้องต้นนอนนี้ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวคุณพ่อต้องเข้าไปคุยกับตำรวจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ